สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ พี เอส Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะนำเสนอกับ Nissan Navara นะครับ คันนี้จะเป็นแคปนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด เดี๋ยวผมพาชมสีสันรอบๆคันกันนะครับ สีสันสวยงามครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ นี่ครับ คันนี้ประวัติดีนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ยางปี สิบเก้า ครับ เหลือหนาๆนะครับ ครับ รุ่นนี้แคปเปิดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับ ระบบไฟฟ้าครับ เบาะมีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับขาดนะครับนี่แคปเปิดได้ครับ เบาะแคปทำมาใหม่สวยงามนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ รถวิ่งไปที่สามแสนกว่ากิโลครับ เดี๋ยวรอเลขไมล์ขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้สตาร์ทนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวกดสตาร์ทก่อนแล้วกันครับ นี่ครับ ไมล์วิ่งไปที่สามแสนสองนะครับนี่เครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับ แอร์เย็นดีนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้ได้นะครับ ซี ดี ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับนี่นะครับ เครื่องเดิมครับ อืม ไม่มีไอนะครับ อ่า น้ำไม่ดันนะครับ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวดูคานหน้าสติกเกอร์อยู่เหมือนปกตินะครับ คานหน้าเดิมเลย นี่ครับ กระโปรงเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวล้างอัดฉีดขัดลงแว็กให้อีกรอบนึงครับ สวยงามแน่นอนนะครับ ใครหารถใช้งานอยู่นะครับ คันนี้ราคาเบาๆ ตอบโจทย์แน่นอนครับ ขอบคุณครับ